สวัสดีครับ ผมนายไพบูลย์ พันธ์เมือง ผู้เขียนหนังสือเรื่อง ครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม ผู้ไม่ยอมจำนนต่อคำเย้ยหยัน ก็ดังปกหนังสือที่วางอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ ซึ่งบริษัทนานมีบุ๊คจัดการจัดตีพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2553 แต่เป็นชีวิตในวัยเด็กที่ผมอายุยังไม่ถึง 20 ทีนี้ต่อมาพอหนังสือนี้ขายไปสักระยะหนึ่งผมก็เขียนเล่มที่สอง เพื่อจะบอกว่าหลังจากนั้นผมได้ต่อสู้ชีวิตมาอย่างไรบ้าง เช่นว่าผมจากที่ไม่เคยเรียนมัธยมผมได้เรียนจนจบมศ.3 หรือม.6 แล้วจากนั้นผมก็สอบวาดเขียนตีโต สุดท้ายผมก็ ฝ่าฟันมาจนไปสอบบรรจุเข้าเป็นครูได้ แต่ทว่าตลอดเวลานั้นผมก็โดน สังคมกดขี่เหยียดหยามดูถูกต่างๆนานา แต่ก็เป็นพลังผลักดันจนกระทั่งผม ได้สามารถไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่มศว.ประสานมิตร แล้วพอจบจากมศว.ประสานมิตรออกมาผมก็ใช้ชีวิตการเป็นนักเขียนดังผลงานที่อยู่ข้างหน้าได้รับเหรียญตราเครื่องราชอะไรพวกนี้แหละครับ แล้วสุดท้ายผมก็ได้ตำแหน่งอาจารย์3ระดับ8สวัสดีครับน้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีการต่อสู้ชีวิต ของครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม มาถึงตอนที่30พอดีผมเห็นว่าเรื่องแนวชีวิต ยังไม่ค่อยมีใครทำและที่ทำก็คือ ผมอยากให้ผู้ที่เกิดมามีร่างกายบกพร่องพิการ รับฟังแล้วมีกำลังใจหรือมีพลังในการต่อสู้ชีวิต อย่างที่ผมเคยอดทนต่อสู้มา จนได้ตำแหน่งอาจารย์3ระดับ8แต่ตอนนี้ผมอายุ80จึงอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ เป็นข้อคิดสำหรับลูกหลาน และตอนนี้ให้ชื่อตอนว่า อุปสรรค อยากทดสอบ อะไรกัน เป็นไปได้อย่างไร นี่บุญไม่ได้จบม.6 มาจริงๆหรอกหรือ พี่สมนึกหันมาถามผมทำสีหน้าผิดหวัง ส่วนน้าปริมที่ยืนอยู่ไม่ไกลก็พลอยตกใจ แต่พูดอะไรไม่ออกนอกจากมองมาที่ผม ผมยืนหน้าซีด ยืนยันว่า ผมเรียนจบมาจริง สอบถามไปทางโรงเรียนได้ ผมยังไม่รู้ว่าเขาดูตรงไหนจึงหาว่าใบสุทธิของผมเป็นของปลอม พี่สมนึกจึงขอดูใบสุทธิของผมจากชายชื่อจรูน คณะชายหรือเจ้าหน้าที่ประจำแผนก ชี้ไปที่คำว่า ความสามารถหรือความสามารถพิเศษทางโรงเรียนเขียนให้มาว่า มีความสามารถทางศิลปะวาดรูป แต่คำว่าศิลปะมีรอยตวัดปลายปากกาคล้ายๆการขีดค่า ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าอาจารย์ใหญ่ผู้เขียนใบสุทธิใบนี้ให้ผม ท่านทำเช่นนี้ทำไม เพราะการขีดค่าขุดลบในใบหลักฐานสำคัญทางราชการถือว่าไม่ถูกต้อง ผมจึงถามผู้รับสมัคร ซึ่งที่ป้ายชื่อบอกชื่อนายจรูน ว่า หมายความว่าพี่ไม่เชื่อว่าผมมีความสามารถทางวาดรูปอย่างนั้นหรือครับ เอางี้ ถ้าพี่ไม่เชื่อว่าผมมีความสามารถด้านวาดรูป ผมขอบอกว่าผมสอบวาดเขียนตรีโทเหลืออีกชุดเดียวก็จะได้วาดเขียนโทแล้ว ผมพยายามหาหลักฐานมายืนยันว่าผมมีความสามารถในเรื่องนี้จริงๆคนละประเด็นไม่เกี่ยวกัน ถึงคุณจะได้วาดเขียนโทวาดเขียนเอกมาผมก็ไม่ติดใจเพราะเราไม่ได้ประกาศรับครูวาดเขียนเราเปิดรับแต่วุฒิม.6 วุฒิพปกสปกส หรือปกสสูง ผมมีปัญหาตรงที่ว่าในใบสุทธิของคุณมีรอยขีดค่า ยิ่งพูดทำให้ผมยิ่งปล่อยไก่ออกไป ผมรู้สึกตัวว่าพลาด แต่ทว่าพี่สมนึกยังมีใจสงสาร ว่าผมบริสุทธิ์จริงไม่ได้ปลอมแปลงใบสุทธิ แกถามนายจรูนว่า ตกลงผู้สมัครรายนี้สมัครไม่ได้ใช่ไหมครับ นายจรูนมองหน้าพี่สมนึกและคงรู้ว่า ผมเป็นเด็กของพี่สมนึก จึงพูดเสียงอ่อนลงว่า ใบประกาศนียบัตรล่ะมีไหม ถ้ามีเอามาแสดงใช้สมัครแทนได้ ผมจึงล้วงเอาใบประกาศนียบัตรที่ลงนามรับรองโดยผู้ว่าการจังหวัดเพชรบุรีออกมาแสดง นายจรูนมองแล้วก็บอกว่าคราวนี้ใช้สมัครได้ ให้ผมจ่ายค่าสมัคร20 บาทแล้วเรื่องทุกอย่างก็จบ พอผมจะกลับพี่สมนึกพูดว่า แหมเรื่องของบูลทำเอาพี่ใจหายโชคดีที่เหตุการณ์จบลงได้ ต่อไปนี้หมดปัญหาแล้วไปตั้งใจท่องหนังสือนะ เย็นนี้พี่จะไปติวข้อสอบให้อีกและว่า เรื่องพี่รูนบุญอย่าไปโกรธแกนะแกทำไปตามหน้าที่ แกเป็นคนซื่อเป็นคนตรงแกก็พูดไปอย่างนั้นอย่าไปโกรธแกเลยนะ แต่แกไม่ค่อยชอบคนนครนะผมแย้ง ก็เป็นธรรมดา มีแต่คนจากนครมาสมัครกันมากที่สุด คนพังงาแทบไม่มีแกก็นึกน้อยใจ ว่าคนพังงาทำไมไม่มาสมัครเพราะคนพังงาไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ ที่เรียนก็ไม่ชอบราชการเขามองว่าเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยเงินเดือนน้อยสู้พวกเสมียนพวกผู้จัดการเหมืองแร่ไม่ได้ พอกลับมาถึงบ้าน น้าปริมบอกผมว่า แกใจหายและตกใจมาก คิดว่าผมจะสมัครสอบไม่ได้ ผมถามว่า ถ้าผมปลอมใบสุทธิมาสมัครน้าจะทำอย่างไรครับ น้าปริมตอบว่า ก็ไม่ทำอย่างไร เพราะทุกคนต่างมีเหตุและผลของตนเอง ในการกระทำ น้องบูลสมัครไม่ได้น้องบูลก็กลับไปน้าก็อยู่แบบของน้าต่อไปไม่ได้เสียหายอะไรนี่ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่าอาจารย์ที่เขียนใบสุทธิให้ผมทำไมท่านไม่ใช้ใบใหม่หรือเพราะใบสุทธิแต่ละใบมันมีเลขที่กำกับอยู่อาจารย์ท่านคงคิดว่าข้อความแค่นั้นคงไม่เสียหายกระมัง แต่ยังดีที่ผมมีใบประกาศนียบัตรมาด้วย เหตุการณ์วันนี้ทำให้ผมนึกถึงอาจารย์โกวิทผู้จัดการและเจ้าของโรงเรียน ตอนที่ผมยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนปริยัติสังสรรค์ ท่านชอบผมมาก เพราะท่านได้ให้ผมวาดรูปเหมือนของบุคคลในครอบครัวของท่านหลายรูป ท่านจึงชื่นชอบฝีมือของผมเป็นพิเศษ ตอนที่ผมไปขอใบสุทธิท่านจึงเขียนใบช่อง ท่านจึงเขียนลงในช่องความสามารถพิเศษ ท่านคงจะเขียนเพื่อหวังเพิ่มค่าตัวให้กับผมแต่ท่านอาจจะลังเลในการใช้คำ เลยทำให้เกิดผลเสียกับผมในวันนี้ เรียกว่าปรารถนาดีแต่กลับมีผลลบ ก็ไม่เป็นไรถือเสียว่าเป็นสีสันของชีวิต แต่สิ่งที่ผมจะทำต่อไปคืออ่านหนังสือและฝึกฝนการตอบข้อสอบ ตามแนวที่พี่สมนึกมาคอยติวให้ได้ พร้อมกันนั้นผมก็พยายามใช้เวลาที่เหลือ ทุ่มเทให้กับการอ่านหนังสือและการตอบข้อสอบ ซึ่งเหลือเวลาอยู่อีกเพียง 7-8 วัน และผมยังปลอดโปร่งโล่งใจมากที่เด็กหนุ่มจากนครสองคนไม่มารบกวนผมอีกเลย วันแรกของการสอบผมตื่นเต้นมากเพราะในบริเวณหน่วยศึกษานิเทศและโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดสถานที่ที่จัดสอบมีผู้มาเข้าสอบนับพันคนซึ่งฟังจากถ้อยสำเนียงพูดส่วนใหญ่มาจากนครสุราษฎร์ตรังและพัทลุง ที่เป็นคนพังงาแทบจะนับตัวได้ การสอบมี4 วันสอบวันละเช้าถึงเที่ยง อาศัยช่วงโรงเรียนปิดภาคทำให้สามารถใช้สถานที่ได้สะดวก3 วันแรกสอบข้อเขียนวันที่4สอบสัมภาษณ์ ตอนพักกลางวันของการสอบวันแรกผมเห็นมีคนไปมุงดูใครคนหรือ2 คนอยู่ผมนึกว่าดาราภาพยนตร์หรือดารานักร้องมาปรากฏตัว ผมจึงพยายามแหวกคนเข้าไปดูบ้างพบว่า เขากำลังมุงดูผู้เข้าสอบสาว2 คน คนหนึ่งสวยผิวขาวอมชมพูร่างโปร่งบาง จบปกศ.สูงอายุราว22 ปีอีกคนร่างท้วมหน้าตาธรรมดาผิวไม่ขาวแต่ไม่คล้ำอายุราว25 ปีสอบได้พม.ในจำนวนผู้ที่ไปมุงดูหรือไปนั่งคุยสัมภาษณ์นอกรอบ มีพี่สมนึกและเจ้าหน้าที่วัยหนุ่มในแผนกศึกษาธิการ2 คนรวมอยู่ด้วย และขณะที่ผมแหวกคนถอยกลับออกมาผมได้ยินใครบางคนพูดว่า2 คนนี้แม้ไม่ต้องสอบก็สอบได้ เพราะคนมีวุฒิระดับอนุปริญญาหายาก การสอบวันแรกข้อสอบออกมาตามที่พี่สมนึกเก่งให้ผมเกือบเป๊ะๆส่วนวันที่2ธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน20 มาตราออกมาจริงๆวันที่3มีการให้แปลภาษาอังกฤษเป็นไทย ปกติผมอ่อนภาษาอังกฤษ จำศัพท์แสงไม่ค่อยได้ แต่อาศัยการเป็นคนชอบอ่านหนังสือทุกประเภท ทั้งนิทานนิยายเรื่องสั้นและสารคดี ทำให้ผมรู้เรื่องกองข้าวน้อยฆ่าแม่ พอเรื่องนี้เขียนมาเป็นภาษาอังกฤษ ผมก็ใช้วิชาเรียงความของผมมาถอดความจากภาษาอังกฤษเป็นฉบับภาษาไทยได้อย่างเต็มสูบแทบไม่มีบกพร่อง วันที่4เป็นการสอบสัมภาษณ์ทุกคนต้องเดินเข้าไปหาคณะกรรมการตามลำดับที่เรียกชื่อ ผมคอยถามคนที่ถูกสัมภาษณ์เสร็จว่า กรรมการถามอะไรบ้าง บางคนตอบว่าเขาตอบไม่ถูก แต่ละคนถูกกรรมการถามไม่ซ้ำกันเลย พอถึงทีผมเดินเข้าไป ผมยกมือไหว้กรรมการทั้ง3ท่านโดยดูว่าใครอาวุโสที่สุดก็ไหว้คนนั้นก่อน เมื่อกรรมการบอกให้นั่งผมจึงนั่ง กรรมการคนที่หนึ่งถามผมว่า เรียนจบมาจากที่ไหน ผมตอบจังหวัดเพชรบุรีครับ ท่านถามต่อว่าที่เพชรบุรีมีอะไรที่สำคัญที่สุด ผมตอบว่าเขาวังหรือพระนครคีรี ก็ที่ที่ผมเดินขึ้นไปวาดรูปเสียทะลุปรุงนั่นแหละผมคิด แต่พอท่านถามว่าใครเป็นผู้สร้างผมไม่แน่ใจว่ารัชกาลที่4หรือรัชกาลที่5เลยตอบผิดเป็นรัชกาลที่5 กรรมการคนที่สองถามปัญหาเจ้าท่านถามว่ามีสระสระหนึ่ง วันแรกมีดอกบัวเกิดขึ้น1ดอกวันที่สองเกิดขึ้น2ดอก วันที่สามเกิดขึ้นอีก3ดอก วันที่สี่ก็เกิดขึ้น4ดอกแล้วบอกว่า ครบ20วันดอกบัวเต็มสระพอดีถามว่าถ้าดอกบัวครึ่งสระจะใช้เวลากี่วัน โอ้ย ผมไม่เก่งคณิตศาสตร์ คิดว่าคราวนี้ตกแน่ๆก็เลยตอบส่งๆไปว่าน่าจะประมาณ13วันครับ ทำไมจึงตอบ13วันล่ะ กรรมการถามและผมอธิบายว่า ถ้าบวก1บวก2บวก3บวก4บวก5ต่อไปเรื่อยๆพอถึง10มันจะได้55แล้วบวกด้วย11 12และ13มันจะไปได้ประมาณ100ดอก ซึ่งผมใช้วิธีคิดคือ1บวก1ถึง20ใช้สูตรตัวแรก1บวกตัวหลัง20คูณด้วย10ตัวกลาง มันจะได้210และครึ่งของ210ก็คือ105นี่คือดอกบัวครึ่งสระผมนับต่อจากวันที่10ว่ามีดอกบัว55ดอกวันที่11มี66ดอกวันที่12มี78ดอกปรากฏว่าผิด ที่ถูกคือ14วันกรรมการเฉลยให้ กรรมการคนที่สามถามปัญหาเจ้าอีกว่า นกฝูงหนึ่งบินมาเกาะดอกบัวที่ในสระ ตอนบินลงทีแรกสามารถเกาะดอกบัวได้ดอกละตัวแต่มีนกหนึ่งตัวไม่มีดอกบัวจะเกาะ คราวนี้บินขึ้นใหม่ลงจับดอกบัวดอกละ2ตัวเหลือดอกบัวอยู่1ดอกไม่มีนก จงตอบว่าในสระมีนกกี่ตัวและดอกบัวกี่ดอก ผมเดาว่าคำถามนี้ นกมีไม่กี่ตัวหรอก คำว่าฝูงหนึ่งอาจจะมี3ตัว4ตัวก็จัดว่าเป็นฝูงได้ ผมจึงนั่งทำมือใช้นิ้วมือขวา4นิ้วแทนนก ใช้นิ้วมือซ้าย3นิ้วแทนดอกบัว ยกขึ้นยกลงทำเหมือนนกบินขึ้นบินลงผมก็ตอบได้ทันทีว่า นก4ตัวดอกบัว3ดอกครับ คราวนี้ผมตอบถูกและจบการสัมภาษณ์ อีกราว10วันจะประกาศผลสอบผมอยู่กับบ้านน้าปิมอีก5วัน วาดรูปคู่ครูเปลืองกับน้าปิมใส่กรอบให้ด้วยเป็นที่เรียบร้อย1รูปโดยพาไปใส่กรอบในตลาดพังงาทดแทนคุณข้าวน้ำที่มาอาศัยอีก2รูปก็เป็นรูป พี่ปราโมทและนาทิพย์บ้านที่อยู่ข้างๆได้เงิน250 บาทเป็นทุนไว้ใช้สอยต่อจากนั้นผมก็กลับมาบ้านยายนินหรือบ้านนาซุนตำบลนาเตย ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมน่าจะสอบได้แต่ถ้าสอบได้แล้วยังอยู่ที่อู่เรือผมจะอึดอัดใจ ทุกคนดีต่อผมแต่ดีมากเกินไปจนกลายเป็นจะควบคุมให้ผมเลือกโรงเรียนที่นั่น ขณะที่ผมไม่ชอบตลาดพังงามันเงียบๆไม่เหมือนอำเภอตะกั่วป่าที่ผมปรารถนาที่จะอยู่มากที่สุดในตอนนั้น ที่สำคัญผมจินตนาการว่า ถ้าผมสอบครูได้และมีโรงเรียนใกล้ๆตะกั่วป่าให้เลือกผมขอเลือกโรงเรียนบ้านปากตัก เพราะอยู่ในอำเภอกะปงห่างตะกั่วป่าแค่ประมาณ10 กิโลเมตร ผมนึกถึงปรารภถ้าไม่ลำบากนักผมจะเปิดร้านวาดรูปอีกครั้ง ผมจะอยู่บ้านปรารภแล้วผ่อนรถจักรยานยนต์สักคันขับไปสอนที่โรงเรียนบ้านปากตัก เพราะนักเรียนในบ้านปากตักอำเภอกะปงตอนเช้าๆก็ยังนั่งรถประจำทางมาเรียนที่โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล แต่ผมจะบอกความจริงแก่ใครไม่ว่าจะที่อู่เรือหรือบ้านยายนินไม่ได้แม้แต่คนเดียว แม้มาถึงวันนี้ผมจะยังรู้สึก ซาบซึ้งในบุญคุณของคนบ้านยายนินและบ้านอู่เรือ จนไม่รู้ว่าจะทดแทนบุญคุณได้อย่างไร สิ่งที่ผมทำได้ก็เหมือนที่อู่เรือคือวาดรูปเหมือนให้น้าทุนและน้านวลคนละรูปติดโชว์ไว้ในบ้าน แต่จะให้ผมเลือกโรงเรียนตามที่เขาต้องการผมทำไม่ได้ อีกคนที่รักผมมากคือพี่พริ้งง้อบุตรลูกเขยป้าเนื่อง ป้าเนื่องเป็นพี่สาวของน้านองและน้าซุน พี่พริ้งชอบชวนผมนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของแกไปไหนมาไหนและยังสอนให้ผมขับรถจักรยานยนต์จนผมขับรถจักรยานยนต์เป็น ประมาณ3 เดือนที่ผมมาจมอยู่ที่หมู่บ้านยายนินตำบลนาเตย อำเภอท้ายเหมือง ผมแทบไม่ต้องควักจ่ายเงินเลยสักบาทเพราะพวกพี่ๆน้องๆน้าๆวงศาคณาญาติของน้าทุนจะจ่ายให้หมด และเขาอยากจะให้ผมอยู่ที่นี่ตลอดจะไม่ให้ไปไหนและพวกเขาต่างบอกว่าถ้าน้องบูนชอบลูกสาวใครบอกได้เลยพี่จะไปขอให้ รับรองว่าค่าสินสอดไม่แพง ที่บ้านน้านองมีอยู่ช่วงหนึ่ง น้าบิม เมียน้านองชื่อคล้ายๆน้าปิม เมียครูเปลืองไม่สบาย ผมไปเยี่ยม พบว่า อาการป่วยไม่เบา คือท้องร่วง ถ่ายท้องบ่อยๆในบ้านมีคนหายาโน่นนี่ให้กิน ผมไปขอร้องให้ลูกชายและลูกเขยของแกพาไปรักษาที่อนามัย อำเภอท้ายเหมือง และผมคนเสนอแนะต้องเป็นผู้ไปกับน้าบิมด้วย และทางสถานีอนามัยรับไว้รักษาเป็นคนไข้ใน แต่ลูกๆหญิงชายกระทั่งลูกเขยไม่มีใครยอมไปอยู่ว้าวคอยรับใช้ ผมต้องไปอยู่แทน4 วัน จนน้าบิมหายเป็นปกติกลับมาบ้านได้ ทำให้ลูกสาวน้านองคนหนึ่งรักชอบผมขึ้นมาอีก แต่ผมรักใครที่นั่นไม่ได้เพราะผมไม่สามารถจะทำนาหรือกรีดยางกับเขาได้ แล้วใจว่าจะมีแต่คนในบ้าน นาทุนและนานองที่รักและชอบผม แม้แต่พี่สมุทรที่ใครๆเรียกว่าเจ้าหมุดเพราะเคยบวชเป็นพระพอสึกจากพระคนจะเรียกเจ้า เจ้าหมุดเป็นเจ้าของร้านกาแฟในหมู่บ้านยายนิน ที่เป็นเสมือนโรงอาหารตอนเช้าและโรงเหล้าตอนเย็นของคนบ้านยายนินพอผมไปที่ร้านแกทีไรแกจะพูดว่า อย่าไปไหนเลยหาเมียเสียที่นี่เถอะ ไปขอลูกสาวใครใครก็ให้ ผมฟังแล้วไม่เข้าใจว่า ผมมีดีอะไรนักหนาทำไมเขาจึงเชียร์ผมนักตอนนั้นผมยังไม่รู้ ผลการสอบครูด้วยซ้ำแต่พวกเขามั่นใจว่าผมต้องสอบได้ และครูผลก็อีกคนที่ดีต่อผม หลายคนในครอบครัวนาทุนพยายามเชียร์ให้ผมจีบน้องสาวครูผล ถึงกลับมาพาผมไปดูตัวหรือต่างคนต่างดูกันและกัน เธอเป็นคนหน้าตาสวยมีผิวขาวฐานะก็ร่ำรวยกว่าใครๆในแถบนั้น เพราะมีบ้านหรูหลังใหญ่มีสวนยางพาราหลายแห่ง ทุกคนอยากให้ผมไปเป็นหนูตกถังข้าวสารซึ่งผมก็พบว่าทุกคนในบ้านนั้นมีท่าทางพอใจและไม่รังเกียจผมเขาว่าผมเป็นคนมีความรู้และเขายังมั่นใจว่าผมต้องสอบเป็นครูได้อย่างแน่นอน และพอได้เป็นครูแล้วผมจะต้องมาอยู่ที่อำเภอนี้ พี่พริ้งหนุนว่า แต่งงานเสร็จก็เป็นเฒ่าแก่สวนยางไปเลยพี่ว่าถ้าน้องวูนชอบให้น้าทุนไปขอเขายินดียกให้แน่ โอ้ชาติก่อนสงสัยผมคงจะมาสร้างบุญไว้ในแถบแถวนี้ มาวันนี้จึงทำให้หลายๆคนรักผมดีต่อผมแต่ในใจของผมเหมือนเนรคุณด้วยเหตุว่า ผมไม่อาจที่จะรักหรือชอบลูกสาวใครในหมู่บ้านนี้ได้หรอกเหตุผลคือทางการทำนาข้าวและกรีดยางผมทำไม่ได้ใจผมตอนนั้นอยากอยู่ในตลาดเพื่อเปิดร้านวาดรูปพร้อมเป็นครูไปด้วยและน้องสาวหน้าตาสวยของครูผลผมปฏิเสธเพราะเธอขาพิการและเดินกะเผลกยิ่งกว่าผม ระหว่างที่กลับมาอยู่ที่บ้านยายนินและรอฟังผลสอบผมสั่งให้คุณครูผลคอยฟังผลสอบให้ผมขณะที่ผมนึกอยากจะทำงานบางอย่างฝากไว้กับครอบครัวนาทุนและนาปั้นสักอย่าง โดยเฉพาะนาปั้นที่ผมอยากช่วยแกมากที่สุดเพราะแกตาบอด ในทุ่งนาบ้านยายนินหลังการเก็บเกี่ยวขวัดและขนข้าวขึ้นยุ้งฉาง ต้นยางพาราผลัดใบต้องพักการกรีดไว้ประมาณ2 เดือน ชาวบ้านยายนินส่วนใหญ่จะถือว่าเป็นเวลาหยุดพักผ่อนหยุดกรีดยางชั่วคราวเพราะยางพาราผลัดใบครอบครัวของนาทุนจึงหันเข้าหาวงไพ่คือเปิดบ่อนเล่นการพนัน ขณะที่ผมมองลงไปในทุ่งนารู้สึกเสียดายฟางข้าวที่กำลังจะถูกจุดไฟเผาทิ้ง ว่าน่าจะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์โดยการเพาะเห็ดฟาง ทุกคนในครอบครัวนาทุนถามว่า เพาะอย่างไรเกิดมาไม่เคยเห็น สมัยนั้นตามจังหวัดหัวเมืองยังไม่ค่อยมีใครรู้จักการเพาะเห็ดฟาง ผมเล่าและอธิบายรายละเอียดให้ฟังโดยเอาความรู้มาจากรายการวิทยุที่ชอบฟังตอนยังเป็นสามเณร ผู้จัดรายการชื่อนายบุญส่งศรีอำไพมีสำนักงานขายเมล็ดพันธุ์และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอยู่ใกล้วงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานคร และผมยังซื้อหนังสือการเพาะเห็ดฟางของบุญส่งมาเป็นคู่มือทำให้ผมมีที่ติดต่อและสั่งซื้อเชื้อเห็ดทางไปรษณีย์ ทุกคนพูดว่าเคยกินแต่เห็ดฟางที่งอกขึ้นเองตามกองฟางเก่าที่เคยกวาดข้าว หน้าฝนมาทิบทีปีหนึ่งจึงจะได้กินเห็ดฟางกันดอกสองดอก ถ้าเพาะขึ้นได้เองคงจะขายได้ในราคาแพง ผมบอกว่าเห็ดฟางในตลาดกรุงเทพขายกันถึงกิโลกรัมละ50-60 บาท ทุกคนร้องโอ้โหขอให้ผมทำผมบอกว่าทำง่ายๆลงทุนไม่มาก แต่งานหนัก ผมทำคนเดียวไม่ไหว พวกลูกๆนาทุนถูตันถูทิพถูตีเด็กชายถูทัด ลูกป้าเนื่อง น้องมานิดน้องอำนวย ต่างบอกเขาจะช่วยเป็นลูกมือ เพราะเขาอยากจะดูเห็ดฟางที่เพาะว่ามันขึ้นมาได้อย่างไร ตอนนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเรื่องเพาะเห็ดฟางขอปัดไปไว้ตอนหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอจบตอนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่เรื่องราวการต่อสู้ชีวิตของผมยังมีอีกมาก ที่จะนำเสนอต่อไปเรื่อยๆโดยผมจะ นำลงใน Facebook ทุกๆวันตอนบ่ายๆนะครับ แต่วันไหนถ้าไม่ได้ลงก็ จะแจ้งให้ทราบ ใน Facebook ไพบูลย์ พันธ์เมืองพิมพ์ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนแก่คนนี้ได้มีงานทำ คือผมกำลังทำหน้าที่ครูภูมิปัญญาไทยสาขาวรรณกรรมนะครับ ขอบคุณครับ